เออวันนี้นี่มีอะไรนี่ ผมก็มาถามเคาน์เตอร์ขายตั๋ว วันนี้นี่มีอะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้มีการแข่งฟุตบอล เอฟ เอ Cup ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นทีมเจ้าบ้านจะเป็นทีมสโมสรฟุตบอลอำนาจเจริญซิตี้นะคะพบกับทีมเยือนเป็นทีมสโมสรราชนาวีค่ะ
ครับ อ๋อ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ผู้ชมเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังทยอยมาค่ะ
อ๋อ วันนี้เราแข่งกี่โมงครับนี่
อ่าบ่ายสามโมงค่ะ
บ่ายสามตรง มีถ่ายทอดสดไหมครับ
ใช่ อ่ามีค่ะ
อ๋อ เขาจะมีแฟนเพจเขาจะแจ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ครับ โอ้ ท่านผู้ชมก็เริ่มมาแล้วครับ
ค่ะคนเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ
อ่า มาเรื่อยๆ
มาปิดกัน
นี่ครับ บัตรบัตรราคากี่บาทครับ
ราคา สี่สิบ บาทค่ะ
โอ้ย่อมเยาวมากเลย
ใช่ค่ะ
อ้าว ได้ครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เป็นสนามกีฬาของจังหวัดนะครับ น่าจะเป็นของเอ่อกกทหรือว่าเทศบาลนี่แหละครับ นานๆจะมีฟุตบอลแบบนานๆจะมีฟุตบอลที่เข้ามาเตะกันอย่างนี้ครับ แฟนบอลก็คลาคลั่งนะครับ โอ้มีซุ้มเครื่องดงเครื่องดื่มนะครับ เยอะแยะมากมายครับ อ่าลูกชิ้นก็มีนะครับ ลูกชิ้นก็มานะครับ ส่วนนี้ผมก็น่าจะเป็น อ่าเห็นบูธขายของนะครับ บูธขายของที่ระลึก อ๋อมีเยอะเลยครับนี่ อ่า ครับก็เป็นขายเสื้อนะครับ อ่า มีโปโลด้วย โอ้สวยงามครับ เสื้อ โอ้ เสื้อแข่ง เสื้อแข่งมีสามสีนะครับ สวยงามมากเลย เติร์ดคิดอาจประตู อ๋อ สีดำก็ประตู แล้วเสื้อหน้าต่างล่ะครับ ไม่มีนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ โอ้ผ้าพันคอนี่เข้ากับหน้าหนาวนะครับ อ๋อคนนี้ผมผมคุ้นๆแต่ผมไม่น่าจะรู้จักเขานะครับ วันนี้คาดหวังสกอร์เท่าไหร่ครับ
ชนะครับสองศูนย์ครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวเต็มที่นะครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน หมื่นปีหมื่นหมื่นปีขอขอบคุณครับเชิญนั่งครับ
อันนี้ก็กองเชียร์ราชนาวีครับ เดินทางมาจากสัตหีบเลยนะครับ
รายงานคณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบไปด้วยผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง คุณสุรชัยทองอุดม ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สอง คุณเกิดเกียรติเหล่าสิงห์ ผู้ตัดสินที่สี่ คุณวรากรสุรพรจะรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มมานั่งสำรองของทีมเยือนนะครับ
ด้วยความยินดียิ่งครับ
ส่วนนั้นก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับ
อันนี้มาอะไรครับนี่
ลูกหลานของเราครับสีม่วงนะครับชุดสีม่วงดูดวงเด่นงามสง่า ดูท่วงท่างดงามดั่งราชสีห์ ทีมของเรา อำนาจเจริญซิตี้ต้องมุ่งมั่นสามัคคี อำนาจเจริญซิตี้ เอ ซี ซี ขอสู้ตายขอเสียงปรบมือต้อนรับลูกหลานของเราด้วยครับ ขอเชิญท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญครับท่านวงเป็นตั้งสกุลครับ ขอเชิญนะครับ
เชิญขึ้นสู่ยอดเสา
ตรงนี้ครับผมขึ้นเลยนะครับ มอบเสื้อให้ท่านนายกครับผมขอเชิญท่านครับ
ครับ
ท่านรองครับบันทึกภาพกับท่านนายกด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณชาญโดนก้อนทองจากไฟฟ้าก็มาครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ แล้วก็ ขอขอบคุณท่านวรนนท์ เกียวเพียรนะครับผู้จัดการการไฟฟ้าจังหวัดอำนาจเจริญคนใหม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อำนาจเจริญนะครับผม ท่านวรนนท์เกียวเพียรนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้จบเกมนะครับ ผมก็จะมาถาม พี่ชายนะครับพี่เจี๊ยบ อ่าก็วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ ผลการแข่งขันเป็นยังไงครับ
ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ น้องน้องๆทำทำได้ดีทุกอย่างนะครับ ตามที่โค้ชบอกนะครับ ทั้งเกมรับเกมรุกแล้วก็กลางเรานี้ก็เก็บบอล ได้ดีนะครับสามารถสู้กับ ราชนาวีได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะไม่ว่าจะแดนกลางนะครับ และเกมรับเราก็มีวินัยนะครับ ไม่ว่าจะ การ tackle หรือการออกบอลนะครับ วันนี้ก็ไม่สเปะสปะ วันนี้ถือว่าทำได้ดี
รอบต่อไปนี่อยากเจอใคร
ไม่ไม่มีตัวเลือกว่าที่จะจะเจอใครที่จะอ่อนกว่า ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเมืองทองบุรีรัมย์ บีจีมันก็คือ ก็เป็นงานที่หนักหนักทุกอย่างนะครับ ก็ สรุปแล้วคือใครก็ได้ถ้าถ้าอยู่ในบ้านเราก็เราก็พร้อมที่จะ
นาทีนี้
ทุ่มสุดใจนะครับอำนาจเจริญ วันนี้โดยแท็กติกและด้วยเทคนิคทุกอย่างนะครับ ก็เป็นรองนะครับระดับแบบว่าอดีตไทยลีกนะวันนี้ก็อำนาจเจริญล้วนๆนะฮะวันนี้ ไม่ได้มีแบบว่า ไม่มีตัวนอกเลยนะวันนี้
เออพื้นถิ่นล้วน
ก็ขอฝาก อำนาจเจริญวันนี้นะครับ อยากให้พวกเรามาชมแล้วก็เชียร์พี่น้องแล้วก็ลูกหลานพวกเรานะครับวันนี้วันก็ฝากไว้
ๆครับ ครับ
ทุกคนนะครับ ก็อยากจะเจอเมืองทองแล้วกัน
โอเคนะครับ
คนจะได้เยอะขึ้นนะครับวันนี้
<laughs> ครับผม
สู้ๆครับนัดต่อไปใครก็ได้
ครับผม
ต้องขอบอกตรงนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ๋อท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเจออ๋อกลุ่มนี้ก็คุ้นๆนะครับ อ้าวอ้าวเราเคยเจอกันที่ไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับ อ่าอยู่ที่คำมะเบื่อครับ
อ่าชื่อ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมนายชานิชชวลิตครับผมอ่าวันนี้ก็
ครับผม
มาดูฟุตบอลอำนาจเจริญ
ครับ
เจอกับราชนาวีครับวันนี้
ในรายการช้าง เอฟ เอ ครับรอบ หกสิบสี่ ทีม อ่า เป็นไงบ้างครับ ในมุมมองที่ วันที่เราไปเป็นผู้ตัดสินกับวันนี้เราได้ดูผู้ตัดสินระดับที่สมาคมจัดมา
อ่าสำหรับผม ถ้าตัดสินอยู่คำว่าเบื่อก็ตามเนื้อผ้าครับอ่าฟาวก็ตามเนื้อผ้าเลยเคสใบเหลืองใบแดงก็ตามนั้น แต่สำหรับผมมาดูในวันนี้ก็รู้สึกว่า ผู้ตัดสินก็ทำหน้าที่ได้ถูกต้องแล้วครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในดุลพินิจของกรรมการ
ที่ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับอ่าตามเคสฟาวคือฟาวไม่ฟาวก็คือ
อ่า
cancel ไป
แล้วทีนี้อธิบายรูปเกมสั้นๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
สำหรับราชนาวีนะครับมาเยือนที่อำนาจเจริญในวันนี้
ครับ
รูปเกมก็ดีครับ แต่ก็มีผิดพลาดเป็นบางจังหวะ แต่ว่าทีมอำนาจเจริญของเรารู้สึกว่า จะดีกว่า อ่า ครับฉวยโอกาสการทำประตูคมกว่าครับ
ในจัง ในจังหวะที่เด็ดที่ขาดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เรื่องแล้วส่วนทีมเวิร์กล่ะเป็นไงบ้าง
ทีมเวิร์กก็ดีครับ ทีมเวิร์กก็ดีแต่ว่า ไม่ใช่ว่าดีในวันนี้ก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่าเรายังอยู่ในอเมเจอร์อยู่เนาะ
อ่า ใช่ครับใช่ใช่
อ้าว
พัฒนากันต่อไปครับ ลูกหลานชาวอำนาจเจริญเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่า มีอะไรจะฝากไหม
ก็สู้ๆครับแมตช์หน้าเจอใครก็ได้ครับ
<laughs> ชอบจริงๆคำนี้
มาเชียร์เหมือนเดิมครับมาเชียร์เหมือนเดิม
โอเค งั้นขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นตาอย่างแต่ไอ้กันเขาบอก
อันนี้ท่านผู้ชมครับ
ยังไม่เคยสัมผัส
อันนี้เพื่อนๆเขาก็ว่าเป็นโค้ชทีมอำนาจเจริญ อ๋อ สวัสดีครับโค้ชครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
เออผมโค้ชแมนประเวศจิตสิงห์ครับโค้ชอำนาจเจริญซิตี้ครับ
ครับผม เจอกับทีมอะไรครับเนี่ย
เจอกับราชนาวีครับไทยลีกสาม
อ่า
เราก็ สามารถ พลิกล็อกยักษ์ได้สักหนึ่งทีม รอบต่อไปเราน่าเจอไทยลีกครับ
อ่า
ครับ
แล้ววันนี้รูปเกมเป็นไงบ้างครับ
รูปเกมไม่ต้องพูดถึงครับ หัวใจน้องล้วนครับ
เออ หัวใจล้วนๆ
ใช่ครับ
ใจเกินร้อย
ใช่ครับ
ไทยลีกไม่ว่า
ไม่ว่าครับ
อ่ามาเจอเวลาบ่ายสามแล้วกัน
ใช่ครับ ตายแดดแน่นอนครับ
<laughs>
ครับผมครับ
อยากมีอะไรฝากแฟนๆนะครับทุกคน ที่ดูคลิปนี้อยู่
แมตช์หน้า แมตช์หน้าถ้าเล่นในบ้านครับ มาเยอะๆครับกองเชียร์ครับ เราจะเจอใครยังไม่รู้ครับ
อ่า
แต่กองเชียร์แน่นสนามสู้เต็มที่ครับ
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อนักเตะนี่ชื่อคุณอะไรครับ
เอ่อชื่อชาวนาทอินอาจครับชื่อเล่นชื่อออมครับ
ครับ ครับวันนี้เล่นในตำแหน่งไหนครับนี่
เอ่อเล่นปีกซ้ายครับ
เอ่อ
หน้าซ้าย
วันนี้ผลงานส่วนตัวเป็นไงบ้างครับ
ก็ ภูมิใจครับ
อ่า
ดีใจก็ทำหนึ่งประตูครับ
ครับ
ก็หนึ่งประตูนี้ก็ ขอบคุณ โค้ชที่ให้โอกาสครับ
อ่า
ขอบคุณทุกๆคน
ครับ
ขอบคุณแฟนบอลด้วยครับ
ครับ
เราเล่นด้วยหัวใจ
หัวใจและสปิริต
ครับ หัวใจจริงๆ
ของชาวอำนาจเจริญ
ใช่ครับ
อ่า
เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันครับ
แมตช์หน้าจะมีอะไรฝากถึงแฟนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ
เอ่อก็ฝากแฟนๆนะครับให้ มา ให้กำลังใจ
มา มาชมมาเชียร์
ครับพวกเรา
ด้วยกันเยอะ
มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆ
ๆอ่า
ครับ ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณออมมากครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อาจารย์สฤษดิ์สมุทรศรีหรืออาลิดครับ
ครับผมวันนี้วันนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
อ๋อของผมนี่เป็นในสโมสรผมเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับดูแล
อาจารย์สฤษดิ์
ทุกเกือบทุกเรื่องครับ
อ๋อครับ
ที่เข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเทคนิคนะครับหรือว่าระเบียบวินัยของนักกีฬาเนี่ยนะครับผมดูลูกหลานถือว่าเป็นลูกหลานทุกคนนะครับผม
ครับ ครับ แล้วแล้ววันนี้ได้เห็นได้เห็นฝีเท้าน้องๆนักเตะนี่เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ บอกได้คำเดียวครับว่าชื่นชมลูกหลานมากครับบอกว่าว่าลูกหลานเราแน่มากครับอำนาจเจริญของเราครับ
ครับ ครับ
นายแน่มาก
อ่าแล้วสุดท้ายนี้อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่ดูคลิปนี้อยู่บ้างค้รับ
โอ ยครับตอนนี้กัปตันทีมก็ฝากแล้วนะครับว่าชัยชนะวันนี้ขอมอบให้กับแฟนคลับแฟนบอล เอฟ ซี
นัดหน้าเนี่ยอยากเจอใครครับ
หน้าหน้านี่ใครก็ได้ครับถ้าจับฉลากเจอครับ
ได้ครับ
อยากให้เตะในบ้านด้วยครับผม
น่าจะได้เตะในบ้านนะครับเอาวันนี้ขอบคุณป๋าดิดมากนะครับ
ครับครับครับ ครับครับครับผมครับ ครับผมครับครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่เป็นกำลังัใจครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีคร บครับครับ ตอนนี้ก็ประมาณจะหกโมงเย็นแล้วครับ แฟนคลับฟุตบอลยังดีใจกับชัยชนะในวันนี้อยู่นะครับ ผมก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับนี่เป็นบรรยากาศของอ่าฟุตบอล ท้องถิ่นต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีให้ดูเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ปีกของเราวันนี้ซัดไปหนึ่งดอกนะครับโอ้ค่ำแล้ว ผมคงต้องขอตัวกลับแล้วครับคุณผู้ชม มีภารกิจที่จะต้องไลฟ์สดต่อ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอลาแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ